สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู การถ่ายงานแฟชั่นที่คาเฟ่นะครับ เดี๋ยวพอดีวันนี้ผมมีงานถ่ายที่คาเฟ่ที่หนึ่งในจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะฮะ ผมยังไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะพาไปถ่ายที่คาเฟ่ไหนยังไง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ร้านแล้วก็ดูเทคนิคการถ่ายว่าถ้ามีคนเราจะเลือกมุมยังไง ถ้ามีลูกค้าของคาเฟ่เยอะเนี่ยเราจะเลือกมุมยังไง เดี๋ยวผมเตรียมตัวอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวน้องมารับแล้วก็ออกเดินทางกันฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่นะครับ อ้าวการมาคนเดียวใช่ไหม ไปไหนดีวันนี้
ไป
เครื่องบินใช่ไหม ติดฟ้าออกมาสวยเลยแหละวันนี้ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะ โอเค หนึ่ง สอง สวยกัน
ทาครีมกันแดดด้วยนะเนี่ย
สวยมาก อย่างงาม ตอนแรกเรากะอยู่แต่ในเฮ้ยฟ้าสวยมากอ่ะ ดี โอเคมุมนี้ผ่าน ดูฟ้าดิ
อืม งามมาก
เหมือนยังเพิ่งตื่นอะยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ <laughs> นี่ตรงมุมเครื่องบินนี่น่าจะเก๋อะ ขึ้นไปยืนตรงประตูอะ
เขาต้องรวยขนาดไหนอะถึงขึ้น
ใช่ โอเค หนึ่ง สวยมากกัน แขนสวย ดูแพงมาก เดี๋ยวพี่เอาเป็นโหมดภาพบุคคลนิดนึง แล้วก็เอา 1x พอ โอเค หนึ่ง สอง สาม สวยงาม แล้วกลับมาโหมดรูปภาพ มุมนี้เห็นท้องฟ้า โอเคมุมนี้ผ่านจ้า กำลังยืนตรงนี้อีกทีหนึ่งตรงนี้ฟ้าก็สวย นั่นแหละนั่นตรงนี้เห็นเครื่องบินเห็นฟ้าด้วย 1 2 3ดีงาม โอ้สวยมาก close up สวยอันนี้ close up หน้าดูแพงมากมุมนี้เยี่ยม ไปนั่งตรงเก้าอี้นั่นดีกว่าเราอะ หรือว่าจะถ่ายในโดม ตรงนี้คือผับเหรอ ไม่รู้มันก็สดอยู่แค่นี้นั่งนี่ก็ได้นะ เก้าอี้นี่ก็สวยดิ เราไม่ถ่ายเห็นข้างหลังเลยเราถ่ายเห็นเครื่องบินการนั่งมุมนี้ เราถ่ายเห็นร้าน
คือแดดกำลังเห็น
สวย โอเคเลยได้ สวย เฮ้ยแต่สวยจริง ดูแพงมากคานปึ้งงาม อ๋อไม่ติดเก้าอี้มากเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ close up การครึ่งตัวสวย มุมนี้จมูกสวยจมูกมามุมนี้ดี สีดำก็นู่นอ่ะเฮ้ยแต่มันมีช่องกำแพงนั้นนะถ่ายสวยนะ ก็เห็นพี่ถ่ายไหมที่เป็นช่องกำแพงอ่ะ ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่สวยมากนะยืนตรงนี้เลยจ้ะ
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่เข้าไปใกล้ๆกำแพงเลยกัน สวยใช่จ้ะ พี่หาเหลี่ยมก่อน สวยการเถิบมาอีกนิดนึงจะรับให้หน้ามันรับแสงให้หน้าได้แสงนิดนึงครับ โอเคงาม สวย close up ดี นี่เก็บท้องฟ้าสวย โอเคจ้า ไปมูฟเรา
ไม่มีแล้วแหละ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงสตูแล้วนะฮะ มุมมองที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็จะเป็นมุมมองผ่านเจ้า GoPro ตัวนี้ ซึ่งผมเอามาไว้ห้อยคอนะฮะ ตัวนี้จะเป็นที่ห้อยคอ ผมก็จะห้อยคอแล้วก็คือเหมือนถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นผ่านมุมมองที่ผมมองจริง ว่าผมเล็งมุมประมาณไหนเนาะ ถ้ามีโอกาสได้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการทำงานอีก คลิปนี้อาจจะยังไม่ใช่คลิปที่ดีที่สุดเพราะผมเพิ่งเริ่มฝึกในการหาองศาที่จะ ห้อยคอยังไงให้มันเหมือนจริงที่สุด คลิปนี้อาจจะมีแบบเชิดไปบ้างแหงนไปบ้างไงก็ขออภัยทุกคนไปด้วย เดี๋ยวจะปรับปรุงที่คลิปหน้านะฮะ ยังไงก็ใครที่ดูถึงตรงนี้อย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการถ่ายอีก แล้วก็พาไปเที่ยวที่สวยๆอีก สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ